เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม NewZ นะครับผม วันนี้เราจะเล่น พี พี บ้างนะครับ ก็เล่นปืนกลนะ เป็นซิกนะครับ เดี๋ยวเอาซิกไปไล่ยิงคนนะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่า จะลงไปเดินยิงเพลินๆนะครับ ไปดูกันเลย มาแล้วครับ ลงแล้ว คนเยอะมากเว้ย เฮ้ยกระตุกชิบหาย โอเค ได้อีกหนึ่งตัว โหก็ปิงที่หายแล้วเก้าสิบ ปิงผมเก้าสิบอ่ะคนดู โอเค เล่นได้อยู่มั้ง มาลองใหม่ มาลองใหม่ คือคนอื่นนะปิงปกติแหละ แต่ผมเน็ตหอมันกากนะ เน็ตผม บอกเลยใช้ทั้งลงคลิป stream เนี่ย เน็ตผมมันเป็นเน็ตมันไม่ใช่ไฟเบอร์ไงเน็ตหอมัน ห้าสิบทับยี่สิบอะครับ มันก็เลยแบบกากหน่อยนะครับนะ โอเคมา ดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยปืนเดียว ปั๊มยาก็ไม่ทันอะต้อง ต้องเล่นยังไงวะ ถ้าปิงเยอะ เดี๋ยวลองไปใกล้ๆดูครับผม อันนี้ฮ่องกงนะครับเนี่ย ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงนะ ถ้าฮ่องกงปกติปิงเขาจะไม่เกินเจ็ดสิบหรอก คนปกตินะ โอเค What the fuck ตายง่ายจังวะ รู้สึกจะมาลงมาปล่อยไก่ เดี๋ยวเราเล่นให้มันลบเกือบ สามพันเจ็ดร้อย แล้วกัน ผมกำลังปั๊มตัวนี้อยู่นะ แต่ว่าจะเล่นให้มันลบหมื่นนะครับนะ จะเน้นเป็น พี พี เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยศแอสซินนะครับนะ น้องทู เจอในเกมก็ทักทายกันได้น้องทูนะครับ ตัวผมเอง อะไรวะ ตายง่ายมากเลยกู โอปิงร้อยหนึ่งร้อยสี่ ปิงเก้าสิบสาม ให้ตายเถอะ เหี้ยสไน เก็บแม็กก่อนไว้ โอ้โหไม่ตาย ศูนย์จุดเจ็ด สุดยอดเลยอ้าวตาย <laughs> ตายอยู่ครับ ฆ่าตัวตาย เฮ้ยก็มันอยู่นะ จริงๆผมว่า พี พี ก็มันนะแต่ว่า มันต้อง มันต้องแบบว่าปิงน้อยๆกว่านี้หน่อย ดูเลย ตัวผมมันไหลพืชเลยมันไม่ทันได้ปั๊มยานะ ตอนนี้ปิงเจ็ดสิบแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะกำลังดีเดี๋ยวลองดูจริงมันก็ยังวิ่งวับวับกันอยู่ว่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ แจ๋ว ดูดิ <laughs> คนอื่นผมว่าคนอื่นเขาเห็นเรากระตุกอ่ะมันเลยยิงง่ายอ่ะ เราไปเห็นคนอื่นมันแค่จึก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 นะตัวเราอาจจะค้างให้คนอื่นเห็นเลย อันนี้ใครเคยเป็นแบบผมก็คอมเมนต์บอกเลยนะ แต่บางวันเน็ตผมมันก็ดีนะ บางวันเฮี้ยมันก็เฮี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย reconnect ขึ้นอย่างเงี้ย คือเข้าเกมได้มา trade ของขายของได้นี่ก็บุญละจริงๆ ต้องเล่นแบบลอยๆวะ ทำไมวะ เอ้าตายเฉย เนี่ยไม่ตาย โอ้โหยิงไปอย่างเยอะ เอ้ยอะไรกันวะ ตัวเสือกเยอะเหลือเกินอืมกำลังมันเลยครับผม สามเจ็ดร้อยแล้วสามพันเจ็ดแล้วโอเคขออีกตัวหนึ่งนะ กำลังมันเลยอะ ผมว่าผมมาทำคลิปแนวนี้น่าจะเพลินกว่านะแบบว่าเล่นไปตายไปผมไม่มาตัดแบบเป็นมอนเทจนะที่แบบว่า ยิงตายยิงได้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยฮะ ไอ้ถ้าเราตัดแค่ช็อตยิงเนี่ย คนอื่นก็ตัดได้นะ เออเดไม่ตายวะ อีกตัวนึงอีกตัวนึงแถมแถมแถม โอ้โหมึงจะวับอือหือดูมันวิ่งอึดอึดอึดขาซอยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหปิงร้อยสิบสุดยอดเลย เก้าสิบ โอเค ตายโดนสไนยิง โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเล่นหนุกๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปแล้วนะต้องทำงานด้วยนะครับก็ อาจจะดักฟาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ ดักฟาร์มก็จะทำให้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับไปแล้วครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยส่วนใครจะซื้อกล่อง Revolution นะครับกล่องละยี่สิบบาทนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับในกล่องนี้นะลดราคาอยู่แล้วก็พรีเมียมนะครับก็อันนี้หนึ่งเดือนห้าสิบบาทนะครับไอ้สี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้สี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทอันนี้หนึ่งร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ season pass ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาททักมาได้เลยรับกดตลอดนะครับนะถ้าเกิดว่าเล่นคอมก็ส่งของได้เลยนะครับนะไปเลยครับผมบ๊ายบาย